สวัสดีค่ะ พบกับช่อง แอปเปิ้ล สองแปด Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับรถบัสแสนสวยและดีเซลจอมซนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่นะคะ เป็นขนม
อีพี ที่สอง
เป็นขนมมาการองนะคะ
อี พี ที่สองที่ผมมา
ที่ ที่เป็นเหมือนถ้วยไอติม
เหมือนเหมือนถ้วยเหมือนถ้วยมาม่า
ถัง
เหมือนถ้วยมาม่า เออ เราซื้อมาจากที่ไหนกันคะ
ซี เจซูเปอร์มาร์เก็ต
ซี เจซูเปอร์มาร์เก็ต
โอเค เราไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่เราไปซื้อที่นี่จริงๆ เขามีโปรอ่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวดูสิ
สามสิบเก้าบาทค่ะ เป็นขนมมาการองนะคะ
สามสิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อันนี้ของของฝั่งรถบัสเป็นรสอะไรคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
แล้วฝั่งของดีเซลเป็นรสอะไรคะ
น่าจะเป็นมะนาวเลมอนหรือว่า
เลมอน
เลมอน โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดกันเลย
มันเปิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะเจาะจากทางข้างหลัง
โอเค โอเค
นี่ไงมีรูเอ้ย เหนียวมากทุกคน เราต้องใช้กำลัง
ความจริงมีสีฟ้าด้วยนะทุกคน
โอ้ สีฟ้าเป็นรสนมเนาะ
อืม น่าจะใช่ นี่นะคะ
โอเค
ถังก็จะเป็นแบบ อุ๊ย เกือบหล่น ถังจะเป็นแบบกระดาษนะคะ สามารถนำไปใช้ต่อได้
โอเค เราสามารถอาจจะนำไปปลูกต้นไม้เนาะโอ้
โอ้
อุ้ย ของ อู้เยอะมากทุกคน
อ่า อ่าลองเปิดเลยค่ะโอ้โห
โอ้
อ๋อ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้
เล็กๆเนาะ
นี่มันมีเปลือกข้างในเล็กๆแบบนี้ โอเค อ่ะไหนลองชิม
เดี๋ยวเรา
อ่ะลองชิมกัน
เดี๋ยวน้องบัสจะแกะสตรอเบอรี่ของน้องบัสก่อนนะจึ๊บ
โอเค
วู
อู้้เฮ้ยทำไมหน้ามันแบบว่าไม่ตรงกันเลยล่ะ
น้ำไม่ตรงปกเหรอ
ไม่เป็นไรอ่ะแกะเป็นขนมปังนะ
อ่ะลองชิม
งอก
อืมอร่อย
ของเซลมันรู้สึกเป็นมีรสชาติไงเอ่ย
เลมอนเลมอนแบบ
อืม
เหมือนเหมือน
อร่อย มันกรอบ
อ่ะเลยลองชิม ถ้ารถบัสอยากชิมของดีเซลไหมอ่ะ
อยากลองมากเลยอ่ะ อืม อืม เงาไม่ปากให้หมดก่อน
โอ้โห ทำไมดีเซลทำอย่างนั้น ทำดีๆ อ่ะชิมมั้งไหน
อุ๊ย
อืม
เฮ้ยเขากลิ่นมะนาวออกมาเลยอ่ะ ทุกคนได้กลิ่นไหม สีเหลืองปิ้นออกมาเลยอ่ะ โอ้โห ไส้กระเด็นมากเวอร์
ดีเซลของรถบัสที่เป็นสตรอเบอรี่อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย โอเค
เราแบ่งปันด้วย
เมื่อเด็กๆนะคะ กินกันเสร็จแล้ว ขยะเปลือกขยะอะไรที่มีอยู่เด็กๆต้อง
ทิ้ง
นำไปทิ้งที่ไหนคะ
ถังขยะ
ถุงขยะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเด็กๆหลังจากจบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งถังขยะกันนะคะหนึ่งสิ่งที่เด็กๆต้องทำคือหลังจากทานขนมนอกจากทิ้งขยะเสร็จแล้วเราจะต้อง
แปรงฟัน
แปรงฟันนะคะ เพื่อบำรุงรักษาฟันเนาะไม่งั้นฟันจะเป็นแบบดีเซลอย่างเงี้ยฟันผุนะคะอ่าแล้วพบกับช่อง Apple สองแปด Channel นะคะ หรือติดตามได้ทางเพจเด็กบ้านนอกสอนลูกนะคะ
อุ้ย
กับ
จะแย่งฉัน
ดีเซลจอมซนและรถบัสแสนสวยและอีกหนึ่งคนคือพี่
แกงค่ะค่ะ
thank you ขาเต้นนะคะขาเต้นนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามพวกเราใน อี พี ต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย
ได้ดูทิ้ง